ครับผมคลิปนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับผมสำหรับการตกรั้งเต็มระบบในช่วงบ่ายนะครับผมก็นี่เลยครับสำหรับทุ่นนะครับก็ยังใช้เป็นงานอ้อจีบรั้งหางตันนะครับผมก็กับยางเสียบทุ่นแบบไร้สารครับสายผมเลือกเป็นแม็กซิม่า15 ปอนด์ทั้งเมนและชิ่งเลยนะครับผมกับลูกหมุนตัวเดียวเบอร์8นะครับผม นี่ส่วนวิธีการมัดลูกหมุนนะครับผมก็จะมัดแบบนี้นะครับผม ความยาวของชิงหน้าครับผมเลือกใช้อยู่ที่25 เซนแล้วก็35 เซนนะครับ ก็นี่ครับกับตะขอจีนุเบอร์8แบบไร้เงี่ยงนะครับผมส่วนวิธีการใส่เหยื่อผมจะใส่เหยื่อเฉพาะตะขอบนนะครับ ส่วนตะขอล่างคือผมจะปล่อยเปล่านะครับเพื่อ การ เกี่ยวตัวแล้วครับผมในช่วงแบบนี้ครับผมเพราะว่าปลาไม่กินแล้วครับเริ่มเบียดสายเริ่มระแวงแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นตะขอที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับผม ในเมื่อมันไม่กินนะครับมันให้เราเล่นบทโหดเราก็เล่นบทโหดกับมันนะครับ มาครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
หมดแล้วนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับมาเบียดจริงๆด้วยนะครับผมก็เข้าข้างตัวเลยนะครับ ก็มาดูไฮไลท์กันยาวๆเลยนะครับผมว่าจะเกี่ยวส่วนไหนกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็หงายท้องมาเลยนะครับ ไม่ครับผมเข้าเต็มตูดนะครับ
ป๋ามาพอดีเลย <laughs> โชว์ โอ้โทษครับ
หงายท้องมาครับผมหมุนติ้วๆมาเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เนี่ยครับเต็มท้องเลยนะครับ โอ้โห ถ้าปักแบบนี้ยังไงก็ไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้เอาหางมาก่อนนะครับ หงายท้องมาเลยครับผม นี่ครับผมเข้าเต็มตูดเลยครับ ตัวนี้เข้าใต้คางนะครับผมใต้ปากนะครับยังไม่ทันกินนะครับวิ่งมาชนสายซะก่อนนะครับ ด้วยที่ทุ่นนะครับที่ออกแบบมาให้ดอกเล็กๆนะครับแบกรับได้เฉพาะลูกหมุนเบอร์8นะครับก็จะทำให้อาการไวนะครับแค่ชนสายนี้ก็คือทุ่นก็มีอาการแล้วนะครับผม ก็คือออกแบบมาให้ตกแบบนี้โดยเฉพาะแล้วก็ออกแบบมาให้สายโหดโดยเฉพาะเลยครับผม นี่ครับผมสับโหดๆเลยนะครับนี่ก็เข้าน่าจะตรงกลางหลังมั้งครับนี่หันหลังมาแบบนี้นะครับ นี่ครับผมเข้ากลางหลังนะครับผม โหดๆแบบนี้เอาอยู่นะครับสำหรับทุ่นผมนะครับ ก็นี่คือจุดประสงค์ของการทำมานะครับก็เพื่อที่จะงานแบบนี้ครับผมกินเบาๆกินระแวงงานเบียดสายนี่นะครับไว้ให้นาๆไว้แก้เกมนะครับ
บ่มีฮอดเวลาสิกินข้าว <chuckles> สิกินข้าวคือกันล่ะครับ
เนี่ยผมก็ทำข้อทีๆมาให้ด้วยนะครับเพื่อว่า จะได้อ่านง่ายๆนะครับแค่มันแบบว่าแค่เบียดนิดเดียวเนี่ยก็ทำให้มันไหลเป็นข้อครับก็จะทำให้เรามองได้ง่ายขึ้นนะครับ
ตูด
ก็ตั้งแค่ปิ่มๆน้ำหรือว่าข้อ2ข้อนะครับผม แค่ทุนมันขยับกดฟืดลงนี้ก็คือสับปั้ง หายครับผมแบบนี้ครับผม ยังไม่ทันกินนะครับนี่ก็วิ่งมาชนเหมือนกันครับ เข้าใต้คางเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นคลิปเพียงไฮไลท์เพียงส่วนหนึ่งนะครับผมที่ผมถ่ายได้แล้วก็ตัดมาฝากนะครับ แต่แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ปลากินเยอะจริงๆนะครับผมสมกับค่าคัน 1,500 บาทนะครับผม ก็กดเอาซะจ
โอ้โทษ
นถึงกับแขนล้าเลยนะครับแทบจะไม่มีแรงเลยครับผมแมตช์นี้ก็เก็บของกลับบ้านเร็วเลยครับผมเนื่องจากเหนื่อยมากนะครับ
ๆแรงดี
ยอมรับว่ากินจัดจริงๆนะครับผมก็มาใช้วิธีการตกหลังเต็มระบบนี้ก็ประมาณช่วงสัก
กลางหลัง
10:30 นะครับผมก็ตกถึงประมาณบ่าย 3นะครับ เท่านี้ก็หมดแรงแล้วนะครับ ก็ แมตช์นี้ปลารวมครับสำหรับผมคือกดมาคนเดียวอยู่ประมาณ 75 กิโลนะครับผมมันก็มีตัวไซส์ละประมาณ
ครับผม
7 8 9 นะครับ
ส่งงานครับใครไม่มาพลาดครับผมวันนี้
7 8 9 ถึงไซส์โลนะครับผม
ส่งงานครับผม เสนอครับมาเสนอเท่เสมอครับผม โอเคนะครับ ส่งงานครับผม เสนอครับมาเสนอเท่เสมอครับผม
เมื่อกี้เหมือนไม่ค่อยเห็นเลย
<laughs> ว่าเหมือนน้อยๆนะเมื่อกี้
ครับ
ไอ้นี่มันยาว
วันนี้ครับล้างเต็มระบบนะครับ
หนูว่ากระชังมันยาว
ก็
มันวางออกเยอะ
ส่วนทุนนะครับ ก็ยังมีพร้อมส่งเหมือนเดิมนะครับดอกละ60 บาทนะครับ โอเคครับผมผลงานครับ
ครับผมก็เป็นน้ำหนักรวมนะครับก็หัก เข่งกับกระชังออกแล้วครับก็อยู่ประมาณ75โลนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทุ่นลังนะครับผมก็เพียงดอกละ60 บาทค่าส่งครั้งละ40นะครับขอบคุณครับ